สวัสดีครับ วันนี้เราขอมายึดพื้นที่ในการ vlog นะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ได้ดิ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ากล้องโคตรใหญ่เลยครับ
หนักด้วย
เมื่อยไหมอ่ะ แขนเนี่ยเมื่อยไหม
แขนพี่จะหักแล้วอีกนิดเดียว
กล้องใหญ่มาก
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามา have fun กันครับผม
วันนี้เรามา Happy Birthday New Year กัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่อยากขย่งไหม
น้องก็อย่าย่อดิ
หล่อกระชากใจเลยค่ะ แก๊งสี่พระเอกมาแรงของรุ่นรวมตัว ไมกี้ปณิธาน เทศไมรอน กองทัพพีค อูกิติพล ศาสตร์ออร่าคุมโทน all black ชุดดำน่าค้นหา ถ่ายปฏิทินช่อง สาม ในคอนเซปต์ NewEnergy ทั้ง act ท่าเท่ทั้งยิ้มหวาน ทำทีมงานใจเหลวเข่าอ่อน เบื้องหลังทั้ง สี่ ต้องช่วยกันจัด balance กางขาคนละทิศละทางเพื่อให้ส่วนสูงเท่ากัน ถ่ายเสร็จไมกี้ถึงกับขาสั่น มารอลุ้นกันว่าสี่พระเอกจะอยู่เดือนไหนในปฏิทินช่อง สาม ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นคอนเซปต์ New Energy ครับ
New Energy คือ
New Energy
ครับ คือแบบว่าเปิดกล่องออกมามีสิ่งใหม่ๆ ข้างในนั้น ซึ่งเป็นพวกผมนี่แหละฮะ
นี่
ก็จะเป็นแบบสบายๆครับ
อันนี้สบาย
<laughs> ก็จะเป็นแบบแฟชั่นแฟชั่นจ๋าๆหน่อย ตอนรวมก็หน้าต้องชิดกัน คือข้างบนเนี่ยหล่อเท่กันทุกคนแต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โห <laughs> พอถ่ายเสร็จอะคือขาสั่นละ เพราะว่าเราต้องกางขาเพื่อให้แบบภาพเข้ากัน เป็นไงไมกี้
คือจริงๆ เรื่องย่อนี่ผมก็ถนัดอยู่แล้วนะฮะ
อ่ะย่อไงอ่ะตึง
มาอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะไม่วันนี้เรามาในลุคแบบว่า bad bad มีความแบบอะไรอย่างนี้หน่อยขายขำกันบ่อยแล้ว
เราต้องเท่บ้างปีนี้มกราคมไปเลยแบบหน้าแรกไปเลยพี่ จริงๆพวกผมยังไงก็ได้ครับ จริง ๆ พวกผมไม่ไม่ติดอะไรเลยครับผม แต่ถ้าถ้าเป็นเดือนเดือนแรกก็จะ
ก็จะดี
ก็จะดี
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ปฏิทินนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าจะได้รับทางช่องทางไหนเนาะแล้วก็ฝากเดือนของพวกเราไว้ด้วยมาลุ้นกันนะครับว่าพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยจะอยู่เดือนไหนครับ